สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ หลังจากที่คุณเชียนชัยโดน โจ้สามสี่โดน บูมน้อยโดน ทนายโดน วันนี้ถึงคิวของแหม่มมัลลิกาแล้วค่ะ ดิฉันมั่นใจว่าไอ้คนที่ไหลบอกว่ามาทวงเงินมาช่วยเพื่ออะไรเนี่ย มันหมายถึงแหม่มมัลลิกาค่ะ
ทำไมล่ะเพราะเขาเพราะเขาช่วยผมโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น อย่างมากอ้าวมะม่วงมะม่วงเริ่มเป็นลูกผมก็ส่งไปให้แล้วมีมะนาวผมก็ส่งไปให้ นี่คือน้ำใจนั่นคือแค่นั้น ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากมาย นั่นคือแม่แม่คือทำโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ใดๆทั้งสิ้นแต่อย่าเป็นคนเลวนะลูก เหมือนแม่ผมเนี่ย แม่เลี้ยงผมมาจนอายุสามสิบกว่าปีเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอะไรหรอกอย่าเป็นคนเลวนะลูก ทำไมผมไม่ได้สูบบุหรี่เพราะแม่ขอแม่ขอว่าจะสูบบุหรี่นะลูกแม่ไม่ชอบผมก็ไม่สูบตั้งแต่เด็กจนโตสามสิบกว่าปีเนี่ยผมไม่แตะ นั่นคือทำให้เขาเขาขอ ไม่สำเร็จเกเรไม่เป็นนักเลง ไม่เป็นนักเลง ไม่ไปกินเหล้าเคาะขวดไม่ไปตั้งวงกินเหล้าเคาะขวดไม่คบคนพาลไม่คบคนที่ตีกันถ้าไปกินเหล้าเคาะขวดตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวก็ตีกัน อืมเดี๋ยวก็เป็นขี้เหล้าเคาะขวดป้องป้องแป้งแป้งแม่ไม่ชอบแม่ขอไม่ทำ นั่นคือความปรารถนาดีของคนที่เป็นแม่นะ อยากได้แค่นั้น ผมถึงบอกเลยไงว่าใครที่มีความปรารถนาดีต่อพ่อน้องนะ ตอนที่ไปช่วยเขา คุณคิดยังไง คุณคิดยังไงที่ไปช่วยเขา เพราะคุณปรารถนาดีกับเขาใช่หรือไม่ คุณคิดว่าเขาน่าสงสารใช่หรือไม่ ถ้าคุณเป็นห่วงเขา ปรารถนาดีต่อเขา อย่าทำลายเขาสิ คุณอย่าทำลายเขา แล้วก็ต้องรู้นิสัยลูกด้วย รู้นิสัยเขาด้วย ผมถึงบอกทุกครั้งไงว่าพ่อน้องมุมนึงเขาก็เป็นคนดี มุมนึงก็มีมุมที่ไม่ดี มุมนึงก็เป็นมุมที่ไม่ดีของเขา มุมไม่ดีของเขาเราตัดสินว่าอันนี้ไม่ดีแต่เขาอาจจะบอกว่าเอ้ยมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แต่เราไปตัดสินว่าอันนี้ไม่ดีแต่เขาอาจจะบอกว่านั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
ค่ะ ในตอนแรกดิฉันแค่คาดเดาว่า คนที่ไอ้ไหลโวยวายว่าให้เขาแล้วเนี่ยไปทวงบุญคุณตอนให้เนี่ยได้ทำสัญญากันไว้ไหมอะไรยังไง คือพยายามจะบอกว่ามันเป็นการให้โดยเสน่หา ดิฉันได้แต่ประเมินว่าน่าจะหมายถึงแหม่มมัลลิกา เพราะมีสลิปออกมาว่าจ่ายค่าทนายให้อย่างนู้นอย่างนี้ ไอ้ไหลแปลว่าเป็นการทวงเงิน แล้วก็มาพูดถึง คนที่เคยช่วยตอนนั้นคิดยังไงทำไมตอนนี้จะมาทำลายกัน จากนั้นมันก็ยกตัวอย่างเรื่องแม่ ยกตัวอย่างเรื่องอี fucking ก้อยของมัน ว่าแม่นอกไส้ของมันเนี่ย มาช่วยมันมาดูแลมันโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร เพราะความเป็นแม่มันก็ได้แต่ตอบแทนมะม่วงบ้างมะนาวบ้างข้าวของเล็กๆน้อยๆแต่ฟักกิ้งก้อยไอ้ไหลจะเอาอะไรเดี๋ยวโอนไปเดี๋ยวโอนไปเดี๋ยวโอนไปเดี๋ยวหมูกระทะเดี๋ยวเครื่องตัดหญ้าเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวโอนไปโอนโอนโอนแม่เป็นแม่แม่โอนให้แม่ไม่หวังอะไรเลยแม่ได้แค่มะนาวมะม่วงแม่ก็พอใจแล้วเพราะว่าแม่เป็นแม่นี่คือหน้าที่แม่ จากนั้นมันก็เล่าถึงว่า พูดถึงแม่นอกไส้ก่อนนะคะบุญคุณของแม่นอกไส้ก่อนแล้วค่อยพูดถึงบุญคุณของแม่แท้ๆว่าเนี่ยแม่เลี้ยงมาแม่ไม่ได้หวังอะไรหวังให้ลูกเป็นคนดี แม่ขอไม่ให้สูบบุหรี่ เป็นคนดีโดยการไม่สูบบุหรี่ผมก็ไม่สูบ การที่ ขอให้ลูกไม่สูบบุหรี่แล้วลูกจะกลายเป็นคนดีได้อย่างนั้นหรอคะคุณยาย การที่ลูกชายมานั่งโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลทำตัวเป็นแมงดาขอเงินผู้หญิงใช้ด่าพี่สาวทุกคน นี่คือเป็นคนดีใช่ไหมคะ ข้าวของไม่ขายแล้วปลาส้มไม่ขายแล้วให้แม่ซื้อเครื่องซีลให้แล้วตอนนี้ได้ใช้หรือเปล่าไม่ได้ใช้ไม่ขายของแล้วเลิกขาย ขึ้นไลฟ์บอกว่าขายของก็นั่งด่าคนอื่นนั่งด่าอียาน ในขณะที่ดิฉันไม่ได้บอกว่าอุ้ยขึ้นไลฟ์ขายของนะ กูบอกเลยว่ากูทำคลิปกูทำคลิปกูทำวิเคราะห์เนี่ยกูไม่ได้มานั่งอวดลูกอวดผัว การที่คุณยายขอแค่ไม่สูบบุหรี่ ไม่ไปกินเหล้าข้อป๋อง จะทำให้ลูกเป็นคนดีได้เหรอคะ น่าจะสั่งสอนให้ลูกพูดแต่ความจริง ซื่อสัตย์ รู้จักทำมาหากินถึงจะเป็นคนดีค่ะ จริงเหรือที่ไม่ไปกินเหล้าข้อป๋อง ไปกินกี่รอบที่คอกแพะน่ะ ตอนสมัยที่ยังดีกันอยู่กับสาวิจีน่ะไปกินไปเต้นกันกี่รอบเพียงแต่มันไม่มีคลิปของตัวเองออกมา แต่คุณก็ไปกินเหล้าเคาะป๋อง นี่แหละค่ะการที่ออกมาพูดถึงเรื่องแม่ ว่าแม่มีแต่ให้แม่ไม่หวังอะไรตอบแทน แล้วก็วกมาพูดถึงว่าแล้วคนที่ไปช่วยดูแลอนามัยเนี่ย หวังอะไรหรือเปล่า คิดอะไรตอนนั้นน่ะ ถ้าเป็นแม่จริง ก็ต้องไม่ต้องหวังอะไรตอบแทนสิหวังให้ลูกมีความสุขหวังให้ลูกเป็นคนดีแค่นั้นพอ เพราะฉะนั้นคนที่ไอ้ไหลกำลังพูดถึง ก็คือแหม่มมัลลิกา มันพูดถึงขนาดที่ว่าคุณอาจจะมองว่าเขาไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้มันไม่ดีแต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานั่นคือบอกไกลๆว่าคุณกำลังเสือก คุณเป็นแค่แม่นอกไส้คุณกำลังเสือกเกินแต่หลายคิดว่าเขาเป็นแค่แม่นอกไส้กันเหรอคะ คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ อีกอย่างหนึ่ง การไปไอ้ไหลพยายามจะบอกว่าแค่ไปเที่ยวลาวไปเที่ยวนั่นที่นี่ทำไมต้องโวยวายเพราะเขารู้ว่าอนามัยไปเที่ยวแล้วมันมีทั้งเลี้ยงดูปูเสือไงเข้าใจคำว่าเลี้ยงดูปูเสือไหมไหล หรือต้องอธิบายหรือว่าควายหรือว่าโง่ เพราะเขารู้ว่าอนามัยมีสันดานแบบนี้ ชอบไปหากินชอบไปซื้อกินชอบไป ทั้งๆที่ตัวเองยังไม่หย่ามันจะมีปัญหากับคดีหย่า ไปผูกด้ายแดงที่ลาวไปตีหลี่ที่ลาวใครๆเขารู้กันแซด ตีหลี่เมืองลาวคนเขารู้กันทั่ว น้องจอยสาวลำวงคนเขารู้กันทั้งหมู่บ้าน อย่างที่ดิฉันบอกไงว่ามันมีกลิ่นของความหึงอยู่ด้วย ไอ้ไหลพยายามจะพูดว่าถ้าคุณเป็นแม่หมายถึงแหม่มมัลลิกาคุณต้องรู้จักลูกคุณคุณต้องรู้ลูกลูกชายคุณ ขี้สีขนาดไหนคุณต้องรู้คุณต้องยอมรับสิว่าผู้ชายเขาต้องไปสีนู่นสีนี่กันบ้างแหละ ต้องยอมรับนั่นคือ ถ้าคุณจะมาช่วยอนามัย คุณก็ช่วยไปแต่ต้องยอมรับว่าเขามีข้อเสียตรงนี้แต่ข้อเสียที่เขามีตอนนี้ อนามัยควรจะมีความเป็นผู้ใหญ่ที่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำในตอนนี้ ไม่ใช่ทำแล้วก็ออกมาโวยวาย เอฟ ซี ไม่ได้โกรธแต่โจ้สามสี่ เพราะคนที่สั่งโจ้สามสี่ปลดประแจทั้งหลายก็คืออนามัยออกจากปากอนามัย และออกจากปากอนามัยที่บอกว่าผู้หญิงชุดขาวใจบาป ออกจากปากอนามัยว่าแก่เหนียงยาแล้วยังจู้จี้จุกจิกจะไปไหนก็ต้องคอยต้องให้รายงานต้องคอยโทรตาม ออกจากปากอนามัยค่ะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ที่ห่างออกไปผู้ใหญ่ใจดีที่หายไป ไม่ใช่เพราะโกรธโจ้สามสี่ถ้าไม่อย่างนั้นเขาคงจะต้องกลับมาแล้วล่ะ เพราะว่าโจ้สามสี่ไปแล้วไอ้ไหลอวดว่าผมเป็นคนบอกให้พี่โจ้ออกไปเอง ใช่เหรอ ตอนที่พาอนามัยไปเคลียร์เรื่องหมื่นเจ็ดไอ้ไหลยังโวยวายโจ้สามสี่อยู่เลยว่าทำไมต้องเอาไปนะวันวาน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับโจ้น่ะไม่ดีหรอกเพราะคุณนั่งด่าเขาจนโจ้ต้องบอกว่า ถ้าล้ำเส้นเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแชร์ให้หมด นั่นคือพวกคุณสามคนเคยคบกันเคยรู้กันว่าพากันไปไหนพากันไป ตีอะไรตีหม้อที่ไหนไปล้างหม้อไปขัดหม้ออะไรกันที่ไหนบ้าง นี่แหละค่ะเห็นไหมคะเอาไอ้ไหลเข้าไปไอ้ไหลเริ่มด่าด่าทนายด่าบุมน้อย ด่าเทียนชัยด่าโจ้สามสี่ วันนี้ถึงคิวแหม่มมัลลิกาโดนแล้วค่ะ ว่าอย่าไปยุ่งเรื่องชีวิตส่วนตัวของอนามัยถ้าคุณคิดจะเป็นแม่นอกไส้ ก็รักแบบแม่ไม่ต้องหวังอะไรตอบแทน แต่บางทีแหม่มมัลลิกาอยากเป็นแอดมินมากกว่านะคะ